อีกอีกภาพนะคะ อ่ามองนะคะหนึ่งสอง โอเค
วิธีทานนะครับสำหรับราดการใช้ซอสนะครับผม โอเคมาดูกันดีกว่าว่าเขาใช้ทานยังไงนะครับ นะครับวิธีที่หนึ่งนะครับ สำหรับซอสนี้นะครับ เราใช้ Japanese sauce นะครับแล้วก็ใส่กับงานะครับแล้วก็บดงาก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็เอาซอสนี้นะครับเทลงไปในถ้วยงาเลยครับแล้วก็เสร็จนะครับจิ้มไปเลยนะครับก็จะเป็นถ้วยของ ของงาโถนี้นะครับนี่เลยของจริงนะครับโถนี้นะครับ ถ้าใครมานะครับก็สังเกตนะครับตัวนี้นะครับตัวที่เป็นคันจินี่นะครับก็จะเทียบกันก็ได้นะครับถ้าเป็น เรามันมีสอง สองอันนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับเราเทียบตัวนี้นะครับตรงนี้ตรงกับตัวนี้ตัวนี้ตรงกับตัวนี้นะครับเป็นคันจินะครับโอเควิธีที่หนึ่งนะครับโอเค มาวิธีที่สองนะครับซึ่งเราก็จะราดซอสโดยตรงเลยนะครับลงกับ นะครับราดซอสนะครับ ราดซอส ลงที่เนื้อทงคัตสึของเราโดยตรงเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับก็คือซอสนี้นะครับก็เป็นลักษณะคันจิตัวนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้ตัวเล็กตัวเนี่ยครับเหมือนกันเลยครับรสชาติซอสเขาจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งซึ่งเขาก็จะแนะนำนะครับด้านอันบนอันซอสที่เราใส่งาเนี่ยก็จะออกรสหวานนิดนึงนะครับ This โอ้ หอมไหมลูกหอมไหมคะหอมไหม อืมโอ้โห
คุณแม่บดวนๆเป็นวงกลม
ครับ คุณพ่อคุณพ่อ คุณพ่อทานที่เมืองไทยก็ได้ได้ไม่ค่อยได้บทแบบนี้ใช่ไหม <laughs> คุณพ่อ ครับงาขาวมันหอมมากเนาะ คุณแม่ครับหอมมากนะครับงาขาวครับผม ครับ อืม
นี่อันนี้หวานนะคะ เป็น Japanese sauce ค่ะ หนึ่งสอง อีกภาพหนึ่งนะคะหนึ่งสอง
เท่าไหร่เอ่ย หาย นี่นะครับก็เป็นร้านมิชลินนะครับซึ่งเป็นมิชลินนี่นะครับ Japanese Restaurant Award นะครับ สองพันสิบหก Top Number one เลยนะครับ ว้าว แล้วก็พวก Trip Advisor นะครับรางวัลเต็มโต๊ะเลยนะครับ เป็นมิชลินไกด์ด้วยนะครับนี่ครับ โอ้ ไปค่ะลูกอาริกาโตอาริกาโตด้วยลูก <laughs>
ค่ะหนึ่งสองมองป้าลูกป้องป้านะหนึ่งสองสาม
อืม
ป้าหนึ่งนะลูก
อืม
ไปลูก